กรณีของสกู๊ปของสื่อเยอรมันใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เขาไป นำเสนอว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยถูกตำรวจไทยจับในคดีกระทำชำเราเด็กที่พัทยาแล้วเขาก็จ่ายเงินสินบนให้กับตำรวจได้รับการปล่อยตัวแล้วก็หลบหนีออกนอกประเทศด้วย
ประมาณว่าจ่ายเงินก็หลุดนะนะอ่า
งานนี้คือเสียหายมากนะคะบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขัดพานนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าสำนวนคดีนี้มีความรัดกุมแล้วก็สั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนค่ะแต่ไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามาส่งศาลเพื่อสั่งฟ้องได้เพราะว่าพนักงานสอบสวนผู้กำกับโรงพักไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่เมื่อจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติได้จะต้องมีการรายงานการจับกุมไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อแจ้งต่อไปยังกองบังคับการต่างประเทศสถานทูตเยอรมันตามลำดับนะคะแล้วก็จะมีการคุมตัวผู้ต้องหาไปยังห้องคุมขังของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก่อนขึ้นแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศอีกทั้งพนักงานสอบสวนยังไม่คัดค้านการประกันตัวโดยอ้างว่าไม่แม่นระเบียบค่ะทำให้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวตามข้อมูลที่ได้รับมานะคะหลังจากนี้จะดำเนินการทางวินัยกับผู้กำกับโรงพักและพนักงานสอบสวนหากตรวจสอบพบว่ามีการรับเงินจริงก็จะถูกดำเนินคดีทางอาญาด้วยค่ะได้สั่งการให้ผู้กำกับการตำรวจภูธรภาคสองดูแลเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะเบื้องต้นจากการสอบถามทนายความของผู้ต้องหารายนี้ยังยอมรับว่าได้รับเงินค่าทำคดีมาหนึ่งล้านบาทค่ะแต่ไม่มีข้อมูลว่า เงินที่ได้เนี่ยเอาไปจ่ายให้กับใครบ้างนะคะส่วนที่มีกระแสข่าวว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวถูกตำรวจเยอรมันคุมตัวดำเนินคดีไปแล้วนั้นขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานค่ะแต่ยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการออกหมายจับสากลให้ได้ภายในวันศุกร์นี้ซึ่งได้กำชับตำรวจพัทยาเร่งประสานงานแล้วนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลการค้ามนุษย์ที่พัทยาเพื่อเตรียมปฏิบัติการกวาดล้างเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ครับ